โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องLUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่มานำเสนอกิจกรรมนั้นมีชื่อว่า Mastery Card นะครับ FC วิธีการก็ไปที่หน้าแรกนะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ Mastery Card กับช่องว่างทั้ง 6 นะครับผมคลิกเลยมาคราวนี้ก็อะไรนะขอดูข้อมูลก่อนก็เปิดปิดอีเวนต์ก็ 16ถึง22 นี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 17 นะ ก็รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ FC นะ ดูลุงดีกว่า ดูลุงเล่นก่อนแล้วก็จะรู้ก่อนอื่นเลยก็ดูคร่าวๆนะอธิบายคร่าวๆก็คือเนี่ยถ้าเราเปิดการ์ดไป 5 ครั้ง เราจะได้โทเค็นมา 111 โทเค็นนะครับผมถ้าเปิด 15 ครั้งก็จะได้ออฟมา 5 ลูกนะ แล้วถ้าเปิด 25 ครั้งก็จะได้ skin ระดับไอ้ skin ทองอะนะคลิกดูของรางวัลได้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่มันมีทั้งถ้า 25 ครั้งมีโอกาสได้ให้เลือกเลยแหละว่าเราจะเอา skin ทองอะไรนะหรือจะเอา skin Mighty ก็ได้นะระดับ Mighty ระดับเพชรม่วงนะหรือจะเอาโทเค็นก็ได้นะหรือว่าจะเอาออฟ15 ลูกก็ได้นะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะเล่นนะเราต้องเลือก skin ก่อนคือ skin ที่เราอยากได้อะเรียงลำดับนะจากซ้ายนี่น่าจะใหม่ไปเก่านะนี่ดีกว่าลุงเลือกนี้ดีกว่ายืนยัน เลือกแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้โอเคไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมาแล้วหลังจากนั้นนะเราต้องเปิดการ์ดให้ครบให้ตัวเนี้ยหายเทาอะนะเราถึงจะได้ skin ตัวนี้ไปนะครับซึ่งการเปิดทีละอันเนี่ยครั้งละ199 RP นะถ้าคนที่แบบดวงดีสุดๆเลยนะก็จะได้ skin นี้ไปในราคาที่199คูณ6นะ6ครั้งอะเท่ากับ 1,194 RP ได้ skin ระดับ epic ในราคา 1,350 แถมยังได้ของรางวัลเหล่านี้นะครับ FC เห็นไหมดูเมาส์ลุงดิแค่ของรางวัลพวกนี้ก็ราคาเกิน 2,000 RP ไปแล้วอะโอ้โหถ้าใครเปิด 6 ครั้งแล้วแจ็คพอตแตกนี่คือ ชาบูเลยนะ <laughs> ค่าน้อยขอชาบูเลยนะ <laughs> โอเคงั้นเรามาลุ้นกันกับลุงนะลุงขอเปิดการ์ดก่อนเลยนะครับผมมาครั้งที่1 199 RP ด้วย ไม่ต้องแสดงเลยครับครั้งที่1ดูซิจะได้อะไรยืนยัน G ครั้งที่1บอกลุงลุงได้นี้ลุงจะเลือกอะไรซ้ายหรือขวานี่คืออะไรอะ ลุงเอานี้ดีกว่านะ นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะนิวอ่ะ นี่ไข่อันนี้ถังอ่ะลองเอาถังดิ โอ้เป็นเอก มันคือไข่เหมือนกันบ้าบอ โอ้นี่ก็ไข่ไข่อยู่ในถังแห่ เอาเลือกแล้วถ้าเราได้นะ FC จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นสีทองนะครับแล้วตรงเนี้ยก็จะมีสีออกมาแล้วถือว่าเราได้ตรงนี้แล้วตำแหน่งนี้แล้วต่อไปครั้งที่2ดูซิจะได้อะไรโอ้ลุงขอเอาออฟดีกว่านะ มาแล้วโอเคเห็นไหมได้2อันแล้ว ลุงเปิด6ครั้งพอ ลุงดูซิว่า6ครั้งของลุงอ่ะลุงจะแจ็คพอตแตกไหมและ6ครั้งของลุงเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับจะคุ้มค่าไหมมาครั้งที่3อุ้ยครั้งที่3เอาตำแหน่งนี้ดีกว่าเพราะตำแหน่งนี้เรามีแล้วเนาะตำแหน่งนี้เราได้66โทเค็นยืนยันจัดไปโอ้โห คือถ้าดูแบบนี้มาแนวนี้คือแบบลุงมันโคตรสุดยอดเลย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
คิดดูเดี๋ยว FC เห็นไหม เปิด3ช่องไม่ซ้ำกันทั้ง3อันนะโอ้โห แต่2ช่องนี้คืออะไรที่มันของดีนะ2ช่องนี้ลุงว่าน่าจะยากนะ2ช่องนี้ของดีของดีมักออกน้อย ครั้งที่4ดูซิจะได้ของดีไหม โอ้โหครั้งที่ 4 ได้ของที่เราซ้ำแล้วเราเอา orb ดีกว่านะครับผม มาครั้งที่ 4 ครั้งที่ 4 จะเห็นว่าลุงเปิดได้แค่ 3 นะ ถือว่า fail ไปละ มาครั้งที่ 5 เพื่อได้โทเค็นด้วยนะแล้วเรามาลุ้นกันว่าลุงจะได้ 2 อันนี้ไหม ลุยครั้งที่ 5โอ้ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว FC โอ้ Exclusive Pack โอ้โห อย่างคุ้มมากครั้งที่ 4โคตรคุ้มแถมได้โทเค็นอีกโคตรคุ้มมากคุ้มคูณ 2 คุ้ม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  ครั้งสุดท้ายนะ ครั้งที่ 6 นะ ถ้าครั้งที่ 6 ออกตำแหน่งนี้นะลุงจะไปครั้งที่ 7 เลย เอาจริง ถ้าครั้งที่ 6 ออกตำแหน่งนี้ลุงจะไปครั้งที่ 7 เลย แต่ถ้าครั้งที่ 6 ออกตำแหน่งนี้ลุงไม่ไปครั้งที่ 7หรอก เพราะลุงคิดว่าครั้งนี้ยาก มา ครั้งที่ 6 ลุ้นกันว่าจะออกตำแหน่งนี้ไหม ลุย โอ้โหแต่ครั้งที่ 6 ลุงออกตำแหน่งนี้โคตรคุ้มมาก สุดยอด FC โคตรคุ้มมาก 6 ครั้งของลุงคุ้มมากนะครับ โอเค ถ้าใครอยากได้ skin ตัวนี้นะ ก็ต้องกดให้ได้ช่องให้สีขึ้นทุกช่องอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ แต่จังหวะเนี้ยลุงกด 6 ครั้งลุงคุ้มแล้ว เพราะลุงใช้แค่เท่าไหร่ไปดูกัน นี่ไปดูประวัติโอ้ย FC โดนลุงเกาแน่ โดนลุงขิงเนี่ยลุงกาลุงขิงนี่ทั้งหมด 199 6 ครั้งนะ 1,194 RP นะครับ FC เราไปดูกันว่าลุงได้อะไร อันนี้มัน auto เลยนะ คือเราครบ 5 ครั้งปุ๊บมันเด้งให้เลย มาตอนนี้ไปดูของรางวัลที่ลุงได้ โอ้โห เฮ้ยนี่ลุงมี skin อยู่แล้ว 2 อันไม่เป็นไร นี่เลยครับ แกบนี่ Exclusive Pack 2 อัน กับ orb 2 อัน ส่วนโทเค็นไม่ต้องนับ แถมฟรีๆโทเค็นก็ประมาณ 100กว่าโทเค็นอะประมาณ100 150ไป นะอันนี้คืออะไรอะ Little Legend นะไม่เป็นไร โอ้ยแค่ 2 อันนี้ แค่เนี่ย 4 ชิ้นเนี่ยก็ราคาเกิน 1,000 RP แล้วครับ FC โอ้โห เดี๋ยวขอเปิดขายเล่นก่อนนะ ดูซิได้อะไร Legend อะไรของเขาครับเนี่ยดูดิ โยโอ้ได้อะไรไม่รู้จักครับผม ดู Exclusive Pack Exclusive Pack ประกอบไปด้วยชิ้นส่วน skin 3 ชิ้น มูลค่า 1,350 RP หรือ 4 ชิ้น โอ้โห งั้นเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวลุงขอเคลียร์ skin 2 อันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะงง แยกส่วนไปก่อน แยกไปเลย แยกไป มา คราวนี้ไม่งงละนี่ เรามาดูกันนะครับว่า 2 อย่างเนี้ยถ้าลุงเปิดแล้วลุงจะได้อะไรแล้วตีเป็นมูลค่า RP กลับมาในรูปแบบ skin เท่าไหร่นะครับ FC มาเปิดไปเลยครับ Street Valkyrian เนี่ย Valkyrian เหรอ2022 Exclusive Pack เนี่ยเปิดทีเดียว 2 ครั้งเลย ไม่มีอะไรจะสุดเท่านี้แล้ว ลุย โอ้โห ได้กาว ได้เกลือว่ะ เพราะว่ามันควรจะเป็น 8 นะ ถ้าแบบ perfect มากมันควรจะเป็น 8 ชิ้น แต่นี่มันได้แค่ 6 ชิ้นอะ epic น่าจะเป็น 6 ชิ้นน่าจะเป็น epic หมดนะ เฮ้ย อันนี้ลงมาว่ะ มันมี legendary เลยเนี่ย so sad ครับผมโอเค มาเปิด orb อีก 2 ลูก เปิดไปเลย 2 ครั้ง โอ้โห สรุปได้ทั้งหมดมา8 skin นะ ซึ่งสุ่มได้แค่2 skin อีกเหลือ2 skin ก็ย่อยไปแล้วกันมา สุ่มใหม่ เอา epic epic สุ่มเลย ลุ้นกัน FC ถ้าได้ legendary ก็คุ้มแหละ ถ้าได้ epic ก็คุ้มแล้ว epic skin เดียวลุงก็คุ้มแล้วล่ะลุย epic จิ้วโอ้โหโอเคยังดียังได้ skin epic ถือว่าคุ้มแล้วนะ ถือว่าคุ้มกันแล้วคราวนี้ก็เหลือแต่กำไรแล้วมา ดูซิกำไรของลุงจะเป็นไง นี่คือกำไรของลุงนะจากการเล่นกิจกรรมนี้มันลุ้นกัน FC ว่าลุงจะได้กำไรอะไรเต็กเต็กเต็ก โย โอ้โหเอาก็ยังดีได้ Hextech Chest เอ้ยมีโอกาสว่าได้3 skin ดูนี่จะได้ skin เลย epic มาอีก skin หนึ่ง1,350 RP กำไรของลุงอยากเอาว่า หลังจากนั้นยังมีโอกาสลุงยังมีได้โอกาสได้อีก skin หนึ่งนะเพราะว่าลุงได้กล่องนี้มา1กล่องดังนั้นลุงเปิดเลยต้องเป็น skin ชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วน skin ชิ้นส่วน skin เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระบบ โอ้โหอะไรครับเนี่ยเปิดกล่องหนึ่งได้อีกกล่องหนึ่งโอ้โห อะไรจะเดือดขนาดนี้แถมอะไรเนี่ย แถมอะไรเนี่ยโอ้โห อย่างนั้นเปิดได้อีกกล่องหนึ่งนะ ดูสิเฮ้ย เปิดกล่องซ้อนกล่องว่ะระบบมัน hack หรือเปล่าครับเนี่ยหรือ bug ไม่ใช่ระบบ hack ในระบบ bug หรือเปล่าครับ โอ้โหได้ชิ้นส่วน skin มาสมใจแล้ว แล้วยังได้เปิดอีกกล่องนึงโอ้โห กำไรเหนาะเหนาะ โอ้โหได้ชิ้นส่วน skin สรุป ได้ชิ้นส่วน skin มาอีก2อันอ่ะโอ้โห งั้นก็สุ่มอันนี้เลยละกันนี่มา กำไรชิ้นที่2นะ skin กำไรชิ้นที่2ของลุงนะมาดูซิว่าลุงจะได้อะไรลุย โย โอ้โห epic Star Guardian Sona เฮ้ยของแท้ของจริง สรุปกิจกรรมนี้ลุงแม่งพูด ดวงดีเลยได้ epic มา3 skin นะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ได้แถมนี่อีกอัปเกรดไปเลยครับอัปเกรดไปเลยครับ อัปเกรดไปเลยครับอัปเกรดไปเลยครับ สุดยอด หมดเกลี้ยงครับผมสรุป กิจกรรมนี้นะ Mastery Card นะ ลุงใช้ RP ไปทั้งหมด 1,194 RP นะลุงได้ skin ใหม่มา4 skin skin epic ทั้งนั้น4 skin skin ละ 1,350 RP โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือดเดือด 1,350 คูณ 4 เท่ากับ 5,400 RP นะครับ FC โอ้อย่างนี้ต้องไง FC ตบมือสิครับ สุดยอดมากเลยลุงลีเนี่ยโอ้ยกับกิจกรรมนี้นะ Mastery Card เปิดแค่6ครั้งเอาบาบอเอาใหม่เปิดแค่6ครั้งอ่ะดูประวัติ6ครั้งอ่ะแต่ได้4 skin อ่ะตีเป็นมูลค่า skin 5,400 RP โอเคนะครับ FC ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับจูบุจูบุ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้